ประโยชน์น่าอัศจรรย์ของการตื่นนอนตอนตีสี่ คุณเคยสงสัยหรือไม่ว่า ทำไมหลายคนที่ประสบความสำเร็จ มักเริ่มต้นวันตั้งแต่ก่อนพระอาทิตย์ขึ้น การตื่นนอนตอนตีสี่ อาจฟังดูเหมือนเรื่องยากสำหรับใครหลายคน แต่ช่วงเวลานี้กลับเป็นช่วงเวลาทองที่เปลี่ยนชีวิตของคนมากมาย ทั้งในด้านสุขภาพ ความสำเร็จ และความสุขในชีวิต บรรยากาศที่เงียบสงบ ปราศจากสิ่งรบกวน เป็นโอกาสที่ดีในการตั้งต้นวันใหม่อย่างมีพลังและประสิทธิภาพ ลองเปิดใจอ่านประโยชน์ที่น่าอัศจรรย์ของการตื่นเช้าตรู่ และคุณอาจเปลี่ยนความคิดที่มีต่อการตื่นเช้าไปตลอดกาล การตื่นเช้าก่อนฟ้าสางอาจดูเป็นเรื่องท้าทายสำหรับหลายคน แต่สำหรับผู้ที่ทำได้ มันคือเคล็ดลับสำคัญในการเพิ่มประสิทธิภาพและความสุขในชีวิต วันนี้เราจะมาอธิบายถึง ยี่สิบสอง ประโยชน์ที่น่าอัศจรรย์ ของการตื่นนอนตอนตีสี่ พร้อมตัวอย่างที่ช่วยให้เห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้น หนึ่ง เริ่มต้นวันด้วยความเงียบสงบ ช่วงเช้าตรู่เป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่นอนหลับ จึงเงียบสงบและปราศจากสิ่งรบกวน ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการนั่งคิด ทบทวนชีวิต หรือทำกิจกรรมที่ช่วยเติมพลังใจ เช่น การนั่งสมาธิ การจดบันทึก หรือเพียงแค่ฟังเสียงธรรมชาติ ตัวอย่างเช่น คนที่ใช้เวลานี้นั่งอ่านหนังสือใต้แสงแดดยามเช้า มักเริ่มต้นวันด้วยความผ่อนคลายและสมองที่ปลอดโปร่ง สอง สร้างวินัยในตัวเอง การฝึกตื่นนอนเช้าอย่างสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างวินัยในตัวเอง เมื่อคุณทำสิ่งที่ท้าทายอย่างต่อเนื่อง เช่น ตื่นนอนตีสี่ คุณจะพัฒนาความสามารถในการควบคุมตัวเอง และเพิ่มความรับผิดชอบ ตัวอย่างเช่น คนที่ตื่นเช้าเพื่อออกกำลังกายทุกวัน จะรู้สึกภูมิใจที่เริ่มต้นวันด้วยความสำเร็จเล็กๆ สาม เพิ่มพลังงานตลอดทั้งวัน การตื่นเช้าช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับกิจกรรมที่กระตุ้นพลังงาน เช่น การยืดกล้ามเนื้อหรือดื่มน้ำอุ่นผสมน้ำมะนาว สิ่งเหล่านี้ช่วยเพิ่มพลังงาน และทำให้คุณรู้สึกสดชื่นไปตลอดวัน ตัวอย่างเช่น ผู้ที่ตื่นเช้าเพื่อทำสมาธิมักรายงานว่ามีสมาธิ และจัดการงานต่างๆได้ดีขึ้น สี่ มีเวลาสำหรับการตั้งเป้าหมาย ช่วงเวลาเงียบสงบในตอนเช้า ช่วยให้คุณวางแผนวันได้อย่างรอบคอบ เช่น การเขียน To Do List หรือการตั้งเป้าหมายระยะสั้นและระยะยาว ตัวอย่างเช่น นักธุรกิจที่ใช้เวลาตอนเช้าวางแผนกลยุทธ์ มักมีแนวทางที่ชัดเจนและจัดการเวลาได้ดีกว่า ห้า สุขภาพกายดีขึ้น เมื่อคุณตื่นเช้า คุณจะมีเวลาเลือกและเตรียมอาหารเช้าที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ข้าวโอ๊ต ไข่ต้ม หรือผลไม้สด การเริ่มต้นวันด้วยอาหารที่มีประโยชน์ ช่วยกระตุ้นระบบเผาผลาญ ตัวอย่างเช่น คนที่ทานอาหารเช้าอย่างสมดุลมักมีสมาธิและพลังงานตลอดวัน หก ช่วยลดความเครียด การตื่นเช้า และจัดการสิ่งต่างๆ ล่วงหน้าช่วยลดความเร่งรีบและความเครียดในระหว่างวัน ตัวอย่างเช่น คนที่เตรียมเอกสารสำคัญ หรือเสื้อผ้าล่วงหน้าตอนเช้ามักเผชิญปัญหาน้อยลงเมื่อออกจากบ้าน เจ็ด มีเวลาสำหรับการออกกำลังกาย ตอนเช้าเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการดูแลร่างกาย เช่น การออกกำลังกาย หรือการเดินเล่น ซึ่งช่วยกระตุ้นฮอร์โมนแห่งความสุข และลดความเครียด ตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มต้นวันด้วยการวิ่งมักรายงานว่ามีสมาธิและอารมณ์ที่ดีตลอดวัน แปด เพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน ในช่วงเช้าตรู่ที่ไม่มีเสียงโทรศัพท์หรืออีเมลรบกวน คุณสามารถทำงานที่ต้องใช้สมาธิสูง เช่น การเขียนรายงานหรือวางแผนกลยุทธ์ ตัวอย่างเช่น นักเขียนที่ทำงานตอนเช้ามักพบว่าตัวเองสร้างสรรค์เนื้อหาได้มากขึ้น เก้า ได้สัมผัสธรรมชาติ การตื่นเช้าทำให้คุณมีโอกาสรับแสงแดดแรกของวันหรือสูดอากาศบริสุทธิ์ ซึ่งช่วยเติมพลังใจและเพิ่มความสุข ตัวอย่างเช่น การเดินเล่นในสวนตอนเช้าส่งผลดีต่อทั้งสุขภาพกายและจิตใจ สิบ เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์ สมองในช่วงเช้ามักปลอดโปร่งและคิดได้ชัดเจนที่สุด เหมาะสำหรับการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ ตัวอย่างเช่น ศิลปินหรือนักเขียนที่เริ่มต้นวันด้วยการทำงานเช้า มักสร้างผลงานที่ดีที่สุด สิบเอ็ด ได้เวลาสำหรับการเรียนรู้ ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการเรียนรู้สิ่งใหม่ เช่น อ่านหนังสือ เรียนภาษา หรือศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับงาน ตัวอย่างเช่น การใช้เวลาอ่านหนังสือพัฒนาตนเองตอนเช้า ช่วยเสริมความรู้ได้อย่างรวดเร็ว สิบสอง ลดความวุ่นวายในการเดินทาง สำหรับผู้ที่ต้องออกไปทำงาน การตื่นเช้าช่วยให้คุณเลี่ยงช่วงเวลาที่การจราจรติดขัด ตัวอย่างเช่น การออกจากบ้านตอนเช้า ช่วยประหยัดเวลา และลดความเครียดจากการเดินทาง สิบสาม ทำให้คุณโดดเด่น การเป็นคนตื่นเช้าทำให้คุณดูมีความรับผิดชอบและจริงจัง ตัวอย่างเช่น เจ้านายมักประทับใจพนักงานที่มาถึงสำนักงานก่อนเวลา สิบสี่ บริหารเวลาได้ดีขึ้น ตื่นเช้าทำให้คุณมีเวลามากพอสำหรับงานสำคัญ และสามารถจัดการเวลาระหว่างงาน ครอบครัว และตัวเองได้อย่างสมดุล ตัวอย่างเช่น การเตรียมอาหารกลางวันเองช่วยประหยัดเงินและดูแลสุขภาพไปพร้อมกัน สิบห้า เพิ่มโอกาสประสบความสำเร็จ หลายคนที่ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน เช่น ซี อี โอ หรือนักธุรกิจ มักเริ่มต้นวันด้วยการตื่นเช้าตรู่ ตัวอย่างเช่น ทิมคุก ซี อี โอ ของ Apple ที่ตื่นตอนตีสี่เพื่อวางแผนงาน สิบหก สร้างความสมดุลในชีวิต การตื่นเช้าช่วยให้คุณมีเวลาสำหรับทุกบทบาทในชีวิต เช่น การทำงาน การพักผ่อน และการอยู่กับครอบครัว ตัวอย่างเช่น การใช้เวลาตอนเช้าทำอาหารเช้าสำหรับลูกๆ ช่วยเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว สิบเจ็ด เพิ่มความมั่นใจในตัวเอง เมื่อคุณเริ่มต้นวันด้วยการทำสิ่งที่สำคัญและจัดการเวลาได้ดี คุณจะรู้สึกมั่นใจในตัวเอง และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทาย ตัวอย่างเช่น การตื่นเช้าเพื่อตอบอีเมลสำคัญก่อนเวลาทำงาน ทำให้คุณดูเป็นมืออาชีพและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น สิบแปด เสริมสร้างสุขภาพจิตที่ดี การตื่นเช้า และใช้เวลาสงบจิตใจ ช่วยลดความวิตกกังวลและความเครียด ช่วงเวลานี้เหมาะสำหรับการฝึกโยคะหรือทำสมาธิ ตัวอย่างเช่น คนที่เริ่มต้นวันด้วยการฝึกหายใจลึกๆ มักรู้สึกผ่อนคลายและมีสมาธิมากขึ้น สิบเก้า เพิ่มเวลาสำหรับครอบครัว การตื่นเช้าทำให้คุณมีเวลาเพิ่มเติมในการพูดคุย หรือทำกิจกรรมกับสมาชิกในครอบครัว เช่น การนั่งทานอาหารเช้าร่วมกัน ตัวอย่างเช่น การพูดคุยกับลูกๆก่อนพวกเขาไปโรงเรียนช่วยเสริมความสัมพันธ์ในครอบครัว ยี่สิบ ฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การมีเวลาในตอนเช้า ช่วยให้คุณเริ่มต้นกิจกรรมที่ต้องการฝึกฝน เช่น การเรียนทำอาหาร การเล่นดนตรี หรือการเขียน ตัวอย่างเช่น คนที่ใช้เวลาตอนเช้าเขียนนิยายวันละหน้าอาจได้ผลงานสำเร็จในระยะยาว ยี่สิบเอ็ด ลดความวุ่นวายในกิจวัตรประจำวัน เมื่อคุณตื่นเช้า คุณมีเวลาจัดการต่างๆล่วงหน้า เช่น การเตรียมชุดทำงานหรืออาหารกลางวัน ซึ่งช่วยลดความเร่งรีบในช่วงเวลาอื่นของวัน ตัวอย่างเช่น การเตรียมเอกสารสำหรับประชุมในตอนเช้า ช่วยให้คุณเริ่มต้นวันอย่างราบรื่น ยี่สิบสอง ช่วยพัฒนาความคิดเชิงบวก ช่วงเช้าตรู่ที่เต็มไปด้วยพลังแห่งการเริ่มต้นใหม่ ช่วยให้คุณฝึกคิดบวก เช่นการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน หรือการเขียนข้อความสร้างแรงบันดาลใจ ตัวอย่างเช่น การจดบันทึกสิ่งที่คุณรู้สึกขอบคุณในแต่ละวัน ช่วยเสริมมุมมองเชิงบวกต่อชีวิต การตื่นนอนตอนตีสี่ตีห้า มอบประโยชน์ที่น่าอัศจรรย์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นการได้ใช้เวลาเงียบสงบในการตั้งเป้าหมายประจำวัน การพัฒนาสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจ รวมถึงการสร้างวินัยและปรับสมดุลชีวิต คุณสามารถใช้เวลานี้เพื่อออกกำลังกาย อ่านหนังสือ หรือฝึกสมาธิ ทำให้จิตใจสงบและมีสมาธิมากขึ้น อีกทั้งยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และเปิดโอกาสให้คุณได้เริ่มต้นวันใหม่ ด้วยความพร้อม ชีวิตที่เต็มไปด้วยพลังและความสำเร็จเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการตื่นเช้าตรู่ที่ช่วยสร้างนิสัย และมุมมองชีวิตที่ดีขึ้นในระยะยาว หากคุณชอบบทความดีๆแบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้เลย ที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลังและสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวัน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ